สวัสดีครับผมเอิร์ทขลุ่ยไทยครับ
ไหนมึงมาอยู่ที่ใด
ผมก็จะมารีวิวของ ก็เป็นเยื่อไผ่นะครับ เป็นของขลุ่ยจีนนะครับ ผมก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับขลุ่ยจีนมากนะครับก็มาแกะของกันเลยนะครับ แกะไม่ได้วะทุกคนทำไงวะ โอเค ทุกคนตอนนี้ก็แกะได้แล้วครับ ก็มาดูของข้างในกันนะครับ ว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ พระเอกเรานะครับ คือ เยื่อไผ่นะครับ อ่านว่าอะไรวะผมอ่านไม่ออกวะ อันนี้ก็อะไรวะ ผ้ายัน ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการติดนะครับที่บ้านว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ผมก็ติดไม่เป็นนะครับต้องไปหาข้อมูลก่อนเพราะผมไม่ได้เล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับ
ก็ตอนนี้ก็ติดเยื่อไผ่เสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ อันนี้คือหลังติดเยื่อไผ่นะครับ วิธีการจะเป่านะครับ ก็ต้อง ผมเพิ่งรู้ว่าเมื่อกี้ผมไปแอบเล่นมาสักพักหนึ่งผมเพิ่งรู้ว่ามันจะต้องใช้น้ำในการหยอดใส่ตรงนี้ด้วย ไม่งั้นมันก็จะเสียงแบบ เป่าไม่ออก เสียงมันจะไม่ออกขลุ่ยจีนอ่ะนั่นแหละครับ กดให้มันแบบเป็นเส้นอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมดูมาจากใน YouTube นะครับ มันก็จะไม่ตึงนะครับ แล้วก็ลองเป่าอีกทีนึงนะครับ กินลมมาก ก็เดี๋ยวมาฟังเพลงหนึ่งเพลงนะครับ ก็ผมคงเป่าเพลงอะไรไม่มากหรอก ก็เป็นเพลงสบายๆนะครับ เพลงไทยเดิมนะครับ ใช่ไหมก็โอเคนะครับ ก็มันก็ดีกว่าใช้ไอ้ฝารองเมาส์ของแซกเป่าอ่ะนั่นแหละ ก็ ราคาก็ประมาณ106 บาทนะครับ ก็อยู่ใน Shopee นะครับ ไปซื้อกันได้นะครับสำหรับ เยื่อไผ่ยี่ห้อนี้นะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ ไม่รู้มันยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ปิดคลิปเถอะ